สภาวะแห่งความสำเร็จ จิ๊กซอว์สุดท้ายที่คุณอาจตามหาอยู่ มันคือสภาวะที่เราปรารถนา
Taylor Swift for Midnights.
ที่คุณสามารถเป็นได้
Men's four hundred medley final. This is history for France. Léon Marchand. New Olympic record. Oh, they're away. Gatlin got away brilliantly. Storming through, he takes it again, nine point six four.
วันนี้มาเรียนรู้สถานะแห่งความสำเร็จ ที่เรียกว่า Desire State วันนี้มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสภาวะแห่งความสำเร็จกันครับ หรือที่เรียกว่า Desire State นะครับ มันคือสภาวะที่เราปรารถนานะครับ โดยที่เราสามารถจะใช้สภาวะนี้ในการเผชิญกับปัญหาหรือความกลัวหรือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นในชีวิต โดยเราจะเริ่มยังไงครับ สภาวะนี้เราจะเริ่มจากการที่เราต้องมีเป้าหมายก่อน เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ ทำไมเราถึงต้องการเป้าหมายนั้นนะครับ แล้วก็เป้าหมายเนี้ยเราทำไปเพื่ออะไรนะครับ เป้าหมายที่ดีเนี่ยมันจะต้องแบบเฉพาะเจาะจงชัดเจนและวัดผลได้ อย่างเช่นแบบอีกสามปีข้างหน้าในตัวเลขเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วหลังจากที่เรามีเป้าหมายแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคือข้อสองครับ คือเราจะต้องไปขยายภาพเป้าหมายนั้นนะครับ ขยายภาพเป้าหมายนั้นคือเหมือนกับเราเนี่ยต้องสัมผัสให้ได้จินตนาการว่าภาพในหัวให้ได้ หรือบางคนจะเขียนออกมาก็ได้นะครับ ว่าณวันที่เราได้เป้าหมายนั้นแล้วเนี่ยเราเป็นยังไงเรารู้สึกยังไงนะครับ ขยายชัดเจนอีกนะครับ ว่าเฮ้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง วันนั้นเราอาจจะแต่งตัวยังไง เรามีตัวตนยังไง เรามีความเชื่อ เรามีเรามีคุณค่าอะไรที่เรายึดถือนะครับ แล้วก็เราพอเราเห็นภาพนั้นชัดเจนเนี่ยจะสู่กระบวนการต่อไปนะครับเพื่อการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงคือเราจะเชื่อมโยงตัวเองกับเข้ากับตัวเองก่อน คือเริ่มจากที่เรามีสติก่อนนะครับ เราจะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมเคยเคยพูดในคลิปก่อนหน้าคือเรื่องของ closed state นะครับ ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องนี้อาจจะไปดูคลิปก่อนหน้าได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คือว่าเรามีการเชื่อมโยงกับตัวเองเสร็จ แล้วเราก็เชื่อมตัวเราเองเนี่ยกับเป้าหมายนั้นนะครับ อยากให้ทุกคนแบบหลับตานะครับ หลับตาแล้วก็ลองนึกจินตนาการว่าเฮ้ยตอนนี้เราได้เป้าหมายนั้นแล้ว แล้วเป้าหมายที่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับมัน เราก็สัมผัสให้ได้ว่าเฮ้ยใครอยู่ในนั้นบ้าง เหมือนที่เราวาดภาพเมื่อกี้ครับ พอเราสามารถสัมผัสจนถึงจุดที่เรารู้สึกว่าอารมณ์เราอะอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ย ให้เรา anchoring เก็บไว้ anchoring คือการปักสมออารมณ์ คือมันเหมือนกับว่าเรา stop อารมณ์นั้นไว้กับท่าทางท่าทางที่เราถนัดนะครับอาจจะเป็นการดีดนิ้ว จะเป็นการยกมือขึ้นมานะผมยกตัวอย่างสมมติยกขึ้นมาอุ๊บคือเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยเราได้เป้าหมายนั้น คือเอาไว้ใช้ตอนไหนครับ เอาไว้ใช้ตอนที่สมมติว่าเวลาเราเจอปัญหาเนี่ย เราเก็บอารมณ์นี้ไว้กับท่าทางนี้ เราปักสมออารมณ์ไว้แล้ว ถึงเวลาเราเราเราดึงมันขึ้นมาเนี่ย เราจะสัมผัสถึงอารมณ์นี้ได้โดยไวโดยง่ายนะครับ แล้วนี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่คุณจะสามารถเตรียมสภาวะความพร้อมของคุณเนี่ยเพื่อที่จะไปใช้เผชิญกับสิ่งที่คุณเจอในแต่ละวันได้อย่างดีที่สุดนะครับ โดยที่สมมุติว่า ในแต่ละวันเนี่ยคุณอาจจะเจอสิ่งที่แบบไม่คาดฝันขึ้นมา หรือว่าเหตุการณ์ไม่เป็นดั่งใจ หรือคุณอาจจะเจอเหตุการณ์ที่แบบเป็นอุบัติเหตุอะไรเกิดขึ้น หรือความกลัวความกังวลอย่างเช่นแบบล่าสุดก็มีแผ่นดินไหวเราอาจจะเกิด panic อะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าวันนี้เรา get เข้าไปใน state ที่เราต้องการปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มมีไอเดีย เราจะเริ่มเปิดมุมมองใหม่ๆ เราจะเริ่มมีความคิดสร้างสรรค์ เราจะเริ่มมองจากสิ่งที่มันเป็นจริงๆนะครับ เพราะว่าเราได้มองในใน perspective ของคนที่สำเร็จก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละ ในวันที่สำเร็จแล้วกลับมามองย้อนมาดูในปัญหาที่เราเจอนะตอนนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเราจะสามารถปฏิบัติกับมันได้อย่างดีที่สุดยังไงโอเคนะครับแล้วก็ปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หายไป แต่เรามาเรียนรู้ที่จะเผชิญกับมันได้อย่างดีที่สุด ที่คุณสามารถเป็นได้สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมถ้าชอบถูกใจกด subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ